คุณเพิ่งจะหาวจากการดูรูปภาพเหล่านี้ใช่ไหม การกระทำของการหาวเรียกว่า oscillation การศึกษาชี้ให้เห็นว่าการหาวเป็นระบบการปรับอากาศตามธรรมชาติของสมอง ทำให้เลือดเย็นลงเพื่อลดความร้อนและการทำงานหนักเกินไป ซึ่งทำให้คุณสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้แต่การคิดถึงการหาวก็สามารถทำให้คุณหาวได้ ทุกคนทำมัน แม้แต่สัตว์ก็ทำเหมือนกัน สมมติฐานทั่วไปคือเราหาวเมื่อเรารู้สึกง่วงนอน แต่นั่นไม่เสมอไป มีสามเหตุผลหลักว่าทำไมเราถึงหาว เรามักจะหาวเมื่อเราเหนื่อย เมื่อเราเบื่อมาก หรือเมื่อเราเห็นคนอื่นหาว ข้อใดที่ทำให้คุณหาวบ่อยที่สุด คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง รู้หรือไม่ แม้แต่ทารกก็ยังหาวขณะอยู่ในครรภ์ การหาวทำงานอย่างไร สมองของเราจะรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากทำกิจกรรมหลายๆอย่างตลอดทั้งวัน สิ่งนี้นำไปสู่การหาว เราเหยียดขากรรไกรและขับเคลื่อนเลือดผ่านหลอดเลือดจากหัวใจสู่สมอง รวมทั้งการที่เราสูดลมหายใจเข้าทางปากและจมูกของเรา อากาศทำให้เลือดเย็นและไปเลี้ยงสมอง ซึ่งจะลดอุณหภูมิสมองของเรา การหาวติดต่อกันไหม การหาวดูเหมือนว่าจะเป็นโรคติดต่อในสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมด รวมถึงมนุษย์ ปลา นก และงู การศึกษาแสดงให้เห็นว่าการหาวติดต่อกันอาจเกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการเลียนแบบทางสังคม ซึ่งสิ่งมีชีวิตเลียนแบบการกระทำของผู้อื่น พฤติกรรมอื่นๆ การกระทำอื่นๆ เช่น การเกา การไขว้ขา และการหัวเราะ จะหยุดได้อย่างไร วิธีหยุดหาว หนึ่ง ลองหายใจลึกๆ ร่างกายต้องการออกซิเจนมากขึ้น และด้วยเหตุนี้การหายใจลึกๆ จึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการหยุดยั้งตัวเองจากการหาว สอง เคลื่อนไหว การหยุดทำกิจวัตรประจำวันสามารถช่วยกระตุ้นสมองของคุณ ความรู้สึกเหนื่อยล้า เบื่อหน่าย และความเครียดมักทำให้คนหาวมากขึ้น การหาวมากเกินไปอาจเกิดจากการทานคาเฟอีนมากเกินไป สาม ลดอุณหภูมิ ลองออกไปเดินเล่นข้างนอก หรือหาพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเย็นกว่า หากคุณไม่มีเวลาทำสิ่งนี้ก็ให้ดื่มน้ำเย็นๆ หรือกินของว่างเย็นๆ กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงการติดอยู่ในลิฟต์เป็นชั่วโมงชั่วโมง มันทำให้คุณกลัวหรือไม่ ถ้าคุณกลัวลิฟต์ เครื่องบิน ห้องน้ำสาธารณะ หรือรถไฟใต้ดิน และการที่คิดถึงสถานที่เหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ คุณอาจจะเป็นโรคกลัวที่แคบ โรคกลัวที่แคบคืออะไร มันเป็นความกลัวถูกคุมขังหรือที่แคบ ด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่สามารถจะหนีออกมาได้ หรือจะติดอยู่อย่างนั้นตลอดไป แต่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร โรคกลัวที่แคบสามารถเกิดขึ้นได้ เพราะการเกิดอาการแพนิคเนื่องจากความไม่สมดุลของสารสื่อประสาทในสมอง จุดศูนย์กลางความแพนิคในสมองยังคงมีการกระตุ้นถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรที่ต้องแพนิค คนนั้นอาจจะเกิดอาการสั่น มึนหัว ควบคุมตัวเองไม่ได้ และอาจรู้สึกเหมือนกำลังจะตาย งานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกได้รับผลกระทบจากโรคกลัวที่แคบระดับร้ายแรง แต่มีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ได้รับการรักษา มีปัจจัยที่เป็นไปได้หลายอย่างที่อาจทำให้เกิดอาการกลัวที่แคบ เรายกขึ้นมาสี่อันดับแรกที่พบมากที่สุด มาเริ่มกันด้วยสาเหตุแรกที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ หนึ่ง การปรับสภาพ ความบอบช้ำทางจิตใจในอดีต เช่น การที่คนคนหนึ่งเคยติดอยู่ในที่แคบๆ เช่น ลิฟต์ หรือตู้ เป็นเวลานาน ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคกลัวที่แคบ ความบอบช้ำทางจิตใจนี้จะไปกระตุ้นความกลัวหรือความกังวลที่จะเกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันนี้ในอนาคต โดยเงื่อนไขนี้มักเกิดขึ้นในวัยเด็ก และแม้ผู้ใหญ่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ถ้าได้รับประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ เช่น การเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สอง ปัจจัยทางพันธุกรรม นักจิตวิทยาและจิตแพทย์ยังพบการเชื่อมต่อระหว่างโรคตื่นตระหนกและโรคกลัวที่แคบ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าคนที่เป็นโรคตื่นตระหนกจะมีอะมิกดาลาคือส่วนเล็กๆในสมองของเราที่ประมวลผลความกลัวที่เล็กกว่าคนทั่วไป ความแตกต่างของขนาดนี้ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพันธุกรรมอาจรบกวนวิธีที่สมองประมวลผลความกลัวและการรับรู้ถึงอันตราย สาม ระยะรอบตัว อีกการศึกษาหนึ่งแสดงให้เห็นว่าโรคกลัวที่แคบเกี่ยวข้องกับพื้นที่ใกล้เคียงรอบข้าง พื้นที่ส่วนตัวของคนส่วนใหญ่มีเพียงเท่าที่มือของเขาผายออกไปได้ แต่คนที่เป็นโรคกลัวที่แคบมีความรู้สึกเกินจริงของพื้นที่รอบๆพวกเขา ซึ่งอยู่กว้างไกลออกไปจากร่างกายของพวกเขา ดังนั้นเมื่อมีคน ผนัง หรือพื้นที่ปิดใดๆ ล่วงละเมิดพื้นที่ของพวกเขา ก็จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด การศึกษายังแสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคกลัวที่แคบมากกว่าผู้ชาย สี่ โรคกลัวความสูง นักวิจัยยังเชื่อว่าโรคกลัวที่แคบอาจจะเกี่ยวข้องกับโรคกลัวความสูงอีกด้วย เหตุผลก็คือคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบประเมินค่าของพื้นที่แนวนอนต่ำเกินไป เช่นเดียวกับคนที่เป็นโรคกลัวความสูงที่ประเมินค่าของพื้นที่แนวตั้งสูงเกินไป นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกเราทุกคนมีโรคกลัวที่แคบ และมันเป็นเพียงสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดที่ฝังอยู่ในรหัสพันธุกรรมของพวกเราตามธรรมชาติ ในขณะที่เรายังคงพยายามหาสาเหตุว่าทำไมคนถึงเป็นโรคกลัวที่แคบ สิ่งที่เหมือนกับโรควิตกกังวลอื่นๆก็คือ มันยังไม่มีการรักษาที่หายขาด ส่วนใหญ่โรคกลัวที่แคบได้รับการรักษาโดยจิตบำบัด การให้คำปรึกษาประเภทต่างๆ สามารถช่วยคุณเอาชนะความกลัวและจัดการสิ่งที่จะมากระตุ้นความกลัวของคุณ แต่เราจะแนะนำเคล็ดลับสั้นๆ ที่สามารถช่วยคุณรับมือกับมันได้ หายใจช้าๆ และนับถึงสามในแต่ละลมหายใจ พยายามจดจ่อกับบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย เช่น เวลาของนาฬิกาที่กำลังเดิน หรือความจริงที่ว่าคุณจะโอเค และออกจากสถานการณ์นี้ได้ในไม่ช้า เตือนตัวเองซ้ำๆว่าความกลัวและความวิตกกังวลนี้จะผ่านไป ท้าทายตัวเองด้วยสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความกลัวนี้ และพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าความกลัวนั้นไม่มีเหตุผล เพ่งไปที่ความทรงจำที่มีความสุข และเช่นเดียวกับที่หนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์แนะนำให้ใช้พวกมันเหมือนคาถาผู้พิทักษ์ และแน่นอนว่าพวกผู้คุมวิญญาณที่กำลังกินความกลัวของเราก็จะหนีไป จบอย่างมีความสุข อะไรทำให้เราหัวเราะ ชาลีแชปลินเคยกล่าวไว้ว่าวันที่ไร้เสียงหัวเราะนั้นเป็นวันที่สูญเปล่า ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่หัวเราะออกมาดังๆ เอาให้สุดไปเลย หัวเราะมันเป็นกิจกรรมที่สนุกใช่ไหมล่ะ คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงหัวเราะ อะไรที่ทำให้เราหัวเราะ สมองส่วนไหนที่กระตุ้นให้เราทำเช่นนั้น และเสียงหัวเราะทำให้เรารู้สึกอย่างไร คุณไม่สงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับเสียงหัวเราะและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับเสียงหัวเราะเหรอ นักปรัชญาจอห์นมอเรลเชื่อว่าเสียงหัวเราะของมนุษย์คนแรกอาจจะเริ่มจากท่าทางของความโล่งใจเมื่อพ้นอันตราย นักวิจัยหลายคนเชื่อว่าจุดประสงค์ของเสียงหัวเราะนั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ กายวิภาคของเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะคือการตอบสนองทางสรีรวิทยาของอารมณ์ขัน มันสามารถเกิดขึ้นได้จากกิจกรรมต่างๆ เช่น การตอบสนองต่อเรื่องตลก การจักจี้ หรือจากเรื่องตลก ความคิด และเหตุการณ์ต่างๆส่วนใหญ่ถือเป็นการแสดงออกทางสายตาของสภาวะทางอารมณ์เชิงบวก เช่น ความสุข ความรู้สึกร่าเริง โล่งใจ และสนุกสนาน เสียงหัวเราะประกอบด้วยสองส่วน เซตของท่าทางและการสร้างเสียง เมื่อเราหัวเราะ สมองจะกดดันให้เราทำกิจกรรมทั้งสองอย่างพร้อมกัน เช่นเดียวกันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหลายๆส่วนของร่างกาย แม้แต่กล้ามเนื้อแขน ขา และลำตัว แต่สมองของเราตอบสนองสิ่งนี้อย่างไร มันมีต้นกำเนิดในสมอง กลีบสมองส่วนหน้าขนาดใหญ่ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการตอบสนองทางอารมณ์ทางสังคมนั้นจะมีบทบาทมากขึ้นเมื่อคนนั้นหัวเราะ สมองสามารถเปลี่ยนจากเสียงหัวเราะเป็นน้ำตาได้ในไม่กี่นาที เมื่อเราเครียดหรือแม้แต่เศร้า เสียงหัวเราะสามารถเป็นเครื่องปลดปล่อยได้อย่างยอดเยี่ยม การศึกษาทางสรีรวิทยาของเสียงหัวเราะนั้นมีชื่อเป็นของตัวเอง เจโลโทโลจี ประสิทธิผลของเสียงหัวเราะในสภาพแวดล้อมทางคลินิกแสดงให้เห็นว่าเสียงหัวเราะสามารถช่วยผู้ป่วยได้ เคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราหัวเราะโดยไม่มีเหตุผล มนุษย์ไม่สามารถคาดเดาได้ และพวกเขาสามารถหัวเราะได้ทุกเวลาหรือทุกสถานที่ บ่อยครั้งที่การหัวเราะหรือร้องไห้ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม หรือไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ เช่น หัวเราะออกมาดังๆในระหว่างการบรรยาย หรือการหัวเราะในงานศพ เป็นสิ่งที่พวกเราส่วนใหญ่เคยเจออย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตของเรา การบำบัดด้วยเสียงหัวเราะคืออะไร มันเป็นประเภทของการบำบัดที่ใช้อารมณ์ขันเพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและความเครียดที่เรารู้สึก และช่วยปรับปรุงความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดีของบุคคลนั้นให้ดีขึ้น มันรวมถึงเสียงหัวเราะ ตัวตลก และภาพยนตร์ตลก หนังสือ เกม หรือเรื่องตลก ดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเมื่อคุณเป็นส่วนหนึ่งของเวิร์กช็อปเสียงหัวเราะ มีการปล่อยสารเอนโดรฟิน ซึ่งทำให้คุณรู้สึกดี และร่างกายผ่อนคลายเมื่อความเครียดและความตึงเครียดลดลง เนื่องจากร่างกายของเราไม่สามารถแยกแยะเสียงหัวเราะจริงและของปลอมได้ ทุกสิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะหรือขำมีผลกระทบเชิงบวกกับคุณ งั้นมาทำกิจกรรมสนุกๆกันหน่อย เปลี่ยนมุมปากของคุณให้เป็นรอยยิ้มแล้วก็หัวเราะ แม้ว่ามันจะต้องฝืนเล็กน้อยก็ตาม เมื่อคุณหัวเราะแล้วให้สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไร กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายลงหรือเปล่า คุณรู้สึกผ่อนคลายบ้างไหม ลองเรื่องตลก ก๊อกก๊อก นั่นใคร แอนนี่ แอนนี่ไหน แอนนี่ติง หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้เพื่อทำให้คุณหัวเราะ แล้วคุณจะไม่หัวเราะหน่อยเหรอ ดีมาก หัวเราะแล้วใช่ไหม นั่นเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติของการหัวเราะ คุณคิดอย่างไรกับวิดีโอนี้ ทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ เชอร์ล็อกโฮมส์มักพูดว่าไม่มีอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ นั่นคือเรื่องจริง อาชญากรมักจะทิ้งร่องรอย และคุณทุกคนที่รักการดูภาพยนตร์นักสืบต่างๆ จะรู้ว่าลายนิ้วมือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการติดตามอาชญากร แต่คุณเคยสงสัยบ้างไหมว่าทำไมเราถึงมีลายนิ้วมือ และพวกมันมีบทบาทอย่างไรในชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามของคุณเกี่ยวกับลายนิ้วมือ เริ่มกันที่ลายนิ้วมือคืออะไร ลายนิ้วมือคือรอยประทับ หรือเครื่องหมายที่เกิดจากแรงกดหรือการเสียดสีของนิ้วมือมนุษย์ พวกมันเป็นลายก้นหอยเล็กๆ และลวดลายอื่นๆที่ปลายนิ้วของคุณ ลวดลายของลายนิ้วมือมีสามแบบ ลายมัดหวาย ก้นหอย และลายโค้ง การตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือหรือ dactyloscopy เป็นกระบวนการเปรียบเทียบลายนิ้วมือที่เกิดขึ้นจากสันนิ้วมือ ฝ่ามือ และนิ้วเท้า เพื่อดูว่ามันมาจากที่เดียวกันหรือไม่ และตอนนี้คำถามคืออะไรคือวัตถุประสงค์ของลายนิ้วมือ หรือทำไมเราถึงต้องมีมัน นักวิทยาศาสตร์ให้เหตุผลมานานแล้วว่าลายนิ้วมือช่วยให้มนุษย์จับวัตถุได้ด้วยการสร้างแรงเสียดทาน พวกเขาคิดว่ารอยบนลายนิ้วมือของเราอาจช่วยให้บรรพบุรุษของเราจับบนพื้นผิวที่ขรุขระได้ วัตถุประสงค์ที่เป็นไปได้อีกประการหนึ่งของลายนิ้วมือคือมันช่วยให้เรามีความรู้สึกในการสัมผัสที่ดีขึ้นและช่วยในการระบุวัตถุต่างๆ ภายใต้ลายนิ้วมือคือ mechanoreceptor มันคือตัวรับความรู้สึกที่ตอบสนองต่อแรงเสียดทานที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของปลายนิ้วตามพื้นผิวหรือวัสดุและส่งข้อมูลการสัมผัสไปยังสมองเหตุใดเราจึงมีลายนิ้วมือที่ไม่เหมือนใคร ลายนิ้วมือใช้เพื่อระบุบุคคล เพราะลายนิ้วมือของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน คนเราสามารถมีรูปแบบลายนิ้วมือที่คล้ายกัน แต่ก็ไม่มีทางเหมือนกัน ความจริงแล้วลายนิ้วมือนั้นมีความพิเศษยิ่งกว่า ดี เอ็น เอ เสียอีก ยกตัวอย่างเช่น ฝาแฝดอาจมี ดี เอ็น เอ ตรงกัน หรืออย่างน้อยก็ส่วนใหญ่แต่พวกเขาไม่สามารถมีลายนิ้วมือเดียวกันหรือเหมือนกันได้ ในความเป็นจริงแล้ว ลายนิ้วมือก็มีความแตกต่างกันระหว่างนิ้วมือแต่ละนิ้วของคุณเอง ซึ่งหมายความว่าลายของมันไม่ซ้ำกันในแต่ละนิ้ว คุณสามารถเผาทำลายลายนิ้วมือของคุณได้จริงหรือ ใช่ คุณทำได้ การตัดหรือเผาทำลายที่ลึกลงไปกว่าชั้นนอกของผิวหนังอาจส่งผลกระทบต่อรูปแบบลายนิ้วมืออย่างถาวรความจริงก็คือวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของลายนิ้วมือนั้นไม่เคยหรือไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน แต่เราทุกคนสามารถรู้ได้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญอย่างแน่นอนในการระบุตัวตนของบุคคลนั้นๆ เราหวังว่าเราได้ตอบคำถามของคุณทั้งหมดที่เกี่ยวกับลายนิ้วมือ และสำหรับเรื่องว้าวๆ